จอดไว้งั้นแหละมันไม่มีที่จอด
จะไปสายใต้ใช่ปะ
วิ่งไป8แล้วอ่ะน้ำมันมันวิ่งได้แค่20
ให้เธอเติมน้ำมันไหม หัวเติมนะส่วนเมียจ่ายค่าบุหรี่
จ้า
หัวถ้ามีอยู่200ไงก็เติมทั้งหมดเลย
กลางเดือนจะใช้ตังค์กันยังไง
วันนี้วันที่10ละ รถเมียยังขายไม่ได้สักคันผ่อนไม่ได้สักคันเลย
เดี๋ยวต้องไปขายไอ้นี่ละไอ้กรอบที่ได้มากับรถเนี่ย ขายทิ้งไว้เลยมันไม่ได้ใส่อ่ะ
ฮะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าจะขายที่มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาถอดออกตั้งแต่วันแรกที่ได้รถมา
ไม่ขายอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะขายไงยังไม่ได้ถ่ายรูปมา สภาพมันยังดีๆอยู่เลย วันนี้ถ่ายคลิปแบบชิลๆนะเพราะว่าเลิกงานขอถ่ายหน่อยอยากให้มันมีคลิปลงอัปเดต ให้ ลงช่องตลอด ชื่อ วันนี้จะไปสายใต้หลอยตังเมียไปซื้อของเฮ้ย ฝุ่นเยอะมากเลยตรงเนี้ย โอ้ยเข้าตา ขับเรื่อยๆนะน้ำมันไม่มี ขึ้นเตือนแล้วเนี่ย ไม่ขับเร็วนะคลิปนี้ไม่ขับเร็วนะเปลืองน้ำมัน ตังค์ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ส่วนตรงนี้คนน้อยอะ คนไม่ค่อยเยอะแล้วแต่ที่จอดรถนี่เต็มเลย จอดรถกันเต็มเลย นี่ จอดรถกันเต็มแน่นเอียด อ๋อคนมันมากองกันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไง ดูดิคนเต็มเลย คนอย่างเยอะ แล้วบอกไม่บิดขอเร็วหน่อยแล้วกันไหนๆก็พุ่งมาซะขนาดนี้ ใช่เมื่อกี้โช เมียบอกแข่งกับ NMAX จะไปแข่งทำไมเปลืองน้ำมัน โอ้ย เดี๋ยวค่อยเติมได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเติม ไม่ค่อยชอบนะเวลาขับรถแล้วมันต้องมาเสียจังหวะเบรกเสียมาจังหวะอะไรแบบเนี้ย ทำให้รู้สึกว่าเปลืองน้ำมันนะ แต่มันก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันจะไม่ได้วิว อะไรที่มันจะตาม perfect ตามที่เราคิดตลอด มันไม่ค่อย perfect วันนี้ฝนตกนะช่วงเช้า ฝนตกแบบตกแรงแต่ตกแค่ประมาณ3 นาทีได้มั้ง 3-5 นาทีนี่แหละ ตกฟู ตกหนักเลยอะแล้วก็หยุดเฉย ไม่ค่อยชอบนะฝนตกตกแล้วหยุดเนี่ย มันก็ดีแหละลูกค้าอะไรแบบนี้มันก็ดีแหละแต่ ข้อเสียมันคือมันร้อนมันอบอ้าวอะเลยไม่ค่อยชอบ นี่ ถึงแล้วสายใต้เซ็นเตอร์ เนี่ยแวะซื้อของแค่แป๊บเดียว มันร้อนอะไรขนาดนั้นนะถอดเสื้อ เห็นใช่ไหม ใช่ตัวเก่าอยู่นะ เอ๊ะก็จอดใกล้ๆไงจะได้ไม่เดินไกลไง เมียจะได้ไม่ต้องเดินไกล เมียรอนี่หรือไปด้วย ไปหาอะไรกินด้วยใช่ไหม ให้ดูเป็นแบบประมาณไหนเป็นเงี้ย โทรศัพท์ ถ้าเดินอย่างเงี้ยตลอด ทั้งตลาดนะโอ้ยน่าตลกมาก <laughs>
ร้อน
เดินทั้งตลาดครึ่งชั่วโมงได้อะไร มันจีน <laughs> คนละห่อ น่าซื้อนะว่ารูปที่มันเขียนคำว่ารวยรวยมั่งคั่งร่ำรวยนั่น ที่เขาว่ารูป
เราก็เคยซื้อแล้ว
แต่ตอนนี้ไว้ก่อนก็ซื้อเป็นพระพิฆเนศมาที่เราซื้อ แต่เมื่อกี้เห็นคำว่ารวยกับคำว่าร่ำรวยมั่งคั่งอ่ะมันก็โอเค
โอ้น้องอยู่ในคอกเลย
อยู่กับแม่นั่นไง รองเท้าน่าซื้อ รองเท้าหนังอ่ะ
เหมือนตัวเองจะเคยมีไม่ใช่เหรอแบบเนี้ย
หายไปแล้วหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้พอไม่ได้ใส่ปุ๊บแม่งก็หายไปเลย
หมาเอาไปกัดแล้วสามตัวนั้นอะ
อุตส่าห์ได้มาฟรี
ให้มาฟรีหรือใครซื้อให้
ได้มาฟรีจากที่ตอนไปทำอยู่สนามหลวง
อืมอย่างนี้นี่เอง